วันนี้มีลูกค้านำรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้วให้เราประเมินสภาพให้2ครคันนะครับมีเจ้า City สีขาวแล้วก็ Benz e 3 0 0สีดำคันนี้นะซึ่งทั้ง2ครคันมีปัญหาคล้ายๆกันเลยแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาได้หลายระดับเลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันครับส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเพื่อนๆเห็นปัญหาบนสีรถเนี่ยก็มักจะกังวลน,นะผมว่าผมก็เลยจะมาแกะปัญหาออกมาให้เห็นก่อนนะว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นนะ มีอะไรบ้างก็แต่ละอย่างเนี่ยสามารถแก้ไขได้ด้วยอะไรใช้งบประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมาไล่จากทันสีขาวคนนี้ก่อนเลยนะเจ้าซิตี้สีขาวคนนี้มีปัญหาระหลักๆอยู่2อย่างนะครับผมจะใช้สับเรียกง่ายๆนะเพื่อนๆจะได้เห็นภาพกันนะก็คือ1นเนี่ยเรื่องปัญหาส่วนเกินก็นแล้วกันแล้วก็2เนี่ยเรว่าปัญหาสึกร้อนะครับเพื่อนๆอาจจะดูรูปนะคร,ครงสร้างของสีเนี่ยประกอบกันนะฮะ ด้านบนสุดน,นี้คือ,คอชัน้นเลกเกอร์นะฮะปัญหาส่วนเกินก็คืออะไรที่มันมาปิดทับมาเกาะมาแกะมาติดด้านบนนยเราเรียกว่าปัญหาส่วนเกินนะครับส่วนปัญหาสึกหรอก็คืออะไรที่มันกัดกร่อนลงไปนะฮะเพื่อนๆอาจจะนึกภาพตามง่ายๆก็คือเวลาเราเจอรอยขนแมวเนี่ยเราก็มักจะมองเห็นเป็นริ้วรอยลงไปเนี่ยทีนี้ยกตัวอย่างเรื่องปัญหาส่วนเกินนะฮะมีอะไรบ้างก็เช่นพวกมลภาวะคราบใครต่างๆละอองสียางมาตอยนะฮะมันก็จะส่งผลให้รู้สึกว่ามันขุ่นมันหมองนะฮะ หรือมันเหลืองเวลาที่เราลถสีขาวนี่คือคราบไครนะแบบเนี้ยแก้ไม่ยากครับสามารถใช้ชุดผลิตภัณฑ์ที่เคลียร์คราบไครหรือกลุ่มเคมีที่จะใช้สลายคราบต่างๆน,นะรวมถึงไปใช้น้ํายาพวกคลีนเนอร์เพื่อดึงคราบสกรปรกออกไปให้หมดนะะโปรแกรมแบบเนี้ยถ้ามาแก้ที่เราใช้งบหลักร้อยครับถึงหลักพันต้นๆอ่ะราคาไม่แพงเลย โปรแกรมนี้ใช้เวลาไม่นานด้วยนะประมาณ2-4ชั่วโมงครับส่วนปัญหาสึกหรอเนี่ยคันนี้ลองมาดูคันสีดำนะจะเห็นชัดเลยนะโกรยผลแม่รอยขูดขีดต่างๆฮนะก็ต้องย้ำนะครับต้องไม่เกินแรกเกอร์นะ40่สิบไมครนนี่คือโคตา้าแล้วก็จะมีความลึกความตื้นแตกต่างกันไปนะปัญหาพวกนี้แก้ไขได้ด้วยการขัดครับ และการขัดเนี่ยทำได้หลายระดับนะขึ้นอยู่ที่ความลึกแล้วก็ความแข็งของแรกเกอร์นั่นแหละนะถ้ารอยไม่เกินแรกเกอรน์นี่ขัดเอาได้หมดแน่นอนนะฮะโปรแกรมนี้ใช้งบประมาณก็ไม่แพงมากนะสองพ0 0กว่าบาทถึงสามพักว่าบาทเท่านั้นเองนะใช้เวลาประมาณ5-6ชั่วโมงครับส่วนปัญหาอันนึงที่จะยกตัวอย่างให้เพื่อนเพื่อนฟังนะก็ปัญหานี้จะเกิดทั้งส่วนเกินและสึกหรอไปพร้อมอกันเลยยังไงก็ตรายอยู่ดีนะฮะเช่นคราบน้ําคราบมูลน,นก เนื่องจากว่ามันมีดิบเป็นกดนะครับมันกัดก่อนได้นะฮะยังไงหมูนกก็อันตรายต้องระวังอยู่ดีนะครับแถมให้อีกเรื่องหนึ่งก็คือสําหรับเพื่อนๆที่ชอบความเงาจัดๆนะฮะก็อาจจะมองความขุ่นของหัวแร gger เนี่ยตัวเนี้ยที่มันยุบตัวลงเนี่ยสามารถเสริมความเงาด้วยการปรับผิวส้มจะฉ่าเป็นวุ้นเลยเงาเป็นกระจกะเลยทีเดียวนะฮะซึ่งราคาก็จะสูงขึ้นไปนะฮะแล้วก็แนะนําให้ทําในโปรแกรมเครือบสิลิคที่มีการรับประกันเรื่องผิวส้มนะฮะ คือการบริการหลังการขายที่สามารถทําซ้ําได้นะเคลมชช้งานเวลาไปทาสีาใหม่ได้นะหรือสามารถเคลือบซ้ําได้ตลอดอะไรเงี้ยนะก็จะเงาดูแลง่ายนะเป็นนานหลายปีตลอดอายุการใช้งานที่เพื่อนเืนใช้รถเลยครับทนความกันมาจนจบขนาดนี้แล้วฟังสาระอีกชนิดน,นะครับ จริงๆเรามีโปรแกรม,มอื่นๆที่น่าสนใจอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลือบแก้วเคลือบสมิกซีเกรดทีมใสกันลอยอีกเกือบ10ซีรีส์และเพิ่มการสินสุดเก็บเสียงซึ่งทั้งหมดนี้จะมีข้อดีเพิ่มขึ้นอีกนะครับในการบริการหลังการขายในที่เดียวเพราะขั้นตอนมันจะสอดคล้องกันตั้งแต่การล้างแบบเต็มระบบจนถึงการเคลือบซ้ำหรือเคลมชิ้นงานที่อาจจะเกิดปัญหาหลังจากการใช้งานไปแล้วจะทําให้เพื่อนๆประหยัดเวลาและการเดินทางในอนาคตซึ่งโปรแกรมทั้งหมดที่เราออกแบบมาเนี่ยตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนตอนนี้เรามีสีสาขาแล้วนะใกล้